เรามา checklist กันค่ะว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในวงจรไหนของ2วงจรนี้ค่ะ วงจรแรกนะคะ นั่นก็คือวงจรนรกค่ะ วงจรนรกนั่นจะเป็นเรื่องราวสิ่งที่ใครพูดอะไรก็ไม่เชื่อค่ะ ยกเว้นว่าจะเห็นด้วยตาและจับต้องด้วยวัตถุก่อนคุณถึงจะเชื่อ นั่นเราเรียกกันว่าวงจรนรกค่ะ ส่วน2วงจรสวรรค์ค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นะคะมีความเชื่อจนล้นด้วยความศรัทธาและเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เชื่อและศรัทธานั้นมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของตนเองได้ นี่คือสิ่งที่นะคะเราให้คำนิยามตัวนี้ไว้ ส่วนคุณจะชอบใจหรือไม่ชอบใจวางไว้ก่อนนะคะ แต่ให้ดูว่าการที่คุณมีความเชื่อมันจะช่วยชีวิตคุณเป็นสุขและมีชีวิตง่ายขึ้น นั่นเรียกว่าวงจรสวรรค์นะคะ ส่วนวงจรนรกก็เป็นที่ที่เรา